สวัสดีค่ะ วิดีโอคลิปนี้นะคะ ครูจะมาแบ่งปัน ลายนี้นะคะ ต้นแบบที่ใช้นะคะ ครูใช้ไหมพรมนะคะ ขนาด 5 พาย นะคะ เข็มที่ใช้ก็เป็นเข็มเบอร์ 3/0 4/0 ตามลักษณะของไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เราจะเริ่มโดยวิธีถักโซ่ เราเริ่มที่โซ่ 6 นะคะ พันแล้วก็ตวัดมานี่ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางจับไว้เป็นสัญลักษณ์ นะคะ พันอีกครั้งแล้วก็ดึงลอดมา อย่าเพิ่งปล่อยนะ พันอีกหนึ่งครั้งดึงลอดมาแล้วจึงปล่อย นะคะ นับ 1นับ 2 3 4 5 6 เมื่อครบ 6 แล้วก็ทำให้มันเป็นวงกลมนะคะ แทงมาช่องแรกเนี่ย นะช่องที่เราเริ่มเนี่ย แทงลงไป พันขึ้นมา ได้2ห่วงแบบนี้ แล้วจึงดึงผ่านไปเลยนะคะ เราก็จะได้กลมๆแบบนี้ ต่อมานะคะ เราจะทำคอทอหรือ X โดยวิธีแทงลงไปพันขึ้นมา แล้วก็พันออกไป แทงลงไป พันขึ้นมา แล้วก็พันออกไป เราจะทำแบบนี้ทั้งหมด 8 ครั้ง นะคะ 3 4 5 6 7 8 นะคะ เราจะทำทั้งหมด 8 ครั้ง เมื่อครบ 8 แล้วเราจะจบลงด้วยนะคะ แทงลงไปอันแรกนี้เลย นะคะ แทงไปอันแรกนี้นะ พันขึ้นมานะคะ ให้มันได้2อย่างนี้ก่อน แล้วจึงดึงผ่านไป อันนี้คือวิธีจบแถว นะคะ อันนี้เป็นแถวแรก ครูจะนับเป็นแถวแรกนะคะ เราจะทำทั้งหมด 8 ครั้ง ต่อมานะคะ ให้เราขึ้นต้นด้วยโซ่ 6 1 2 3 4 5 6 พอ 1 คอนะคะ คือพัน 1 ครั้ง แทงลงมาช่องถัดมา ดึงออกทีละ2เราจะได้แบบนี้ โซ่3ค่ะ 1 2 3 พอ 1 คอ แทงช่องถัดมา ลงช่องถัดมานะคะ โซ่3พอ1คอลงช่องถัดมา ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ เราจะทำแบบนี้ทุกช่องเราจะมาเจอกันตอนที่เราจะจบแถวนะคะ เราถักวนมานะคะเราจะจบแถว ด้วยโซ่3 1 2 3แล้วเราตรงนี้เราก็นับไป1ช่อง2ช่อง3ช่องแทงลงไปช่องที่3ดึงขึ้นมาให้ได้2แบบนี้ก่อนแล้วจึงดึงผ่านไปนะคะ อันนี้คือลักษณะของการจบแถว เรามาดูจำนวนขาที่ได้จะต้องได้8นะคะเพราะว่าเราทำ8ตรงเนี้ย เราทำคอทอ8ช่องใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะต้องได้8ขา นะคะถ้าใครทำเกินหรือทำไม่ถึงก็แสดงว่าคุณลงซ้ำหรือว่าข้ามนะคะ แถวนี้จะได้แบบนี้ ต่อมานะคะแถวต่อมา ให้เราล่นโซ่โดยการแทงไปนี้ไม่ต้องทำอะไรนะแทงลงไปพันขึ้นมานะคะให้ได้2แบบนี้แล้วจึงดึงผ่านไป นะคะต่อด้วยโซ่3 1 2 3พอ1คอคือพัน1ครั้งแทงมาช่องเดิม ดึงออกทีละ2นับ1นะคะนับโซ่3นี้ไปด้วยก็เป็น2 3 4 5เมื่อครบ5ก็พอ1คอลงช่องถัดมา 1 2 3 4 5นะคะลักษณะงานจะได้แบบนี้นะ เมื่อครบ5ก็พอ1คอลงช่องถัดมา1 2 3 4 5เราจะทำพอ1คอลงทุกช่องนะคะช่องละ5ครั้ง ถักวนมานะคะเราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถว เมื่อเราถักพอ1คอลงแต่ละช่อง5ครั้งครบทุกช่องแล้วนะคะ เราจะจบแถวด้วยวิธี นับไป1 2 3นะคะ ลงช่องที่3แทงลงไป พันขึ้นมา ให้มันได้แบบนี้ก่อนแล้วจึงดึงออกไป อันนี้คือวิธีจบแถว นะคะเราจะจบแถวด้วยวิธีนี้ ต่อมานะคะโซ่3 1 2 3พอ1คอลงหลักถัดมา พอ1คอลงหลักถัดมา พอ1คอลงหลักถัดมานะคะลงหลักถัดมา ให้เรามาดูนะคะอันนี้ เรานับโซ่3ไปด้วยก็จะเป็น1 2 3 4 5ซึ่งมันครบตรงนี้พอดี นะคะเมื่อครบ5แล้วโซ่3พอ1คอลงต่อมานะคะ นับ1นับ2 3 4 5ดูให้ตรงด้วยนะคะดูให้ตรงหลักด้วยนะ เมื่อครบ5แล้วก็โซ่3ต่อมาค่ะ ลงไปบนหลักมัน1 2 3 4 5เมื่อครบ5แล้วโซ่3นะคะเราจะถักอย่างนี้วนมาทั้งแถว นะคะ เราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวนะ หลังจากที่เราถักวนมานะคะเราก็จะจบแถวนี้ด้วยโซ่3 1 2 3นะคะ เหมือนเดิมนับไป1ช่อง2ช่อง3ช่องลงช่องที่3แทงลงไปพันขึ้นมาแล้วก็ดึงออกไปเลยนะคะแล้วก็จะจบแถวนี้ละ ลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะทีนี้แถวต่อมา ให้เราขึ้นต้นด้วยโซ่3 1 2 3พอ1คอนะคะลงช่องถัดมา คราวนี้เราดึงออก2นะคะแล้วเราก็ค้างไว้ พอ1คอลงหลักถัดมานะคะเราดึงออก2ค้างไว้ พอ1คอลงหลักถัดมา ดึงออก2ค้างไว้ พอ1คอลงหลักถัดมา ดึงออก2ก่อน นะคะเราจะได้แบบนี้ เมื่อได้แบบนี้ นะคะเราครบทั้งหมด5หลักแล้วที่ลง พันแล้วก็ดึงออกไปเลย นะคะแล้วก็ตามด้วยโซ่1 2 3 4 5แล้วก็ลงตรงนี้ นะคะเห็นไหมลงตรงช่องว่างระหว่างนี้นะคะแทงลงไปพันขึ้นมา แล้วก็พันออกไป โซ่5 1 2 3 4 5นะคะ พอ1คอลงหลักแรก ดึงออก2ค้างไว้ หลักที่2ดึงออก2ค้างไว้ หลักที่3ดึงออก2ค้างไว้ หลักที่4ดึงออก2ค้างไว้ หลักที่5ดึงออก2ก่อนค้างไว้นะคะเมื่อครบ5หลักแล้ว พันแล้วก็ดึงออกหมดเลย นะคะแล้วก็ตามด้วยโซ่5 1 2 3 4 5ลงช่องนี้ เห็นไหมคะระหว่างนี้ลงมานี้ ทำ x หรือคอทอลง ลักษณะของงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ ถักวนมานะคะ หลังจากที่เราถักวนไปจนจะจบแถวแล้วนะคะ เราถักวนมาจนถึงตรงนี้แล้ว เราจะจบแถวด้วยโซ่5 1 2 3 4 5นะคะเมื่อถักโซ่5แล้วก็ให้นับไป1ช่อง2ช่อง3ช่องลงช่องที่3แทงลงไปพันขึ้นมา แบบนี้แล้วก็จึงดึงผ่านไปเลย นะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับแถวนี้ อันนี้คือลักษณะงานที่ได้นะคะ คราวนี้เราจะขึ้นต้นแถวใหม่ซึ่งเป็นแถวสุดท้าย เราหยุดอยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหม แล้วก็โซ่15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10แล้วนะ11 12 13 14 15นะคะ เมื่อได้โซ่15แล้วให้เราลงตรงนี้คอทอหรือ x ลงไปนะคะโดยวิธีแทงลงไปพันขึ้นมา แล้วก็พันออกไป นะคะลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ ต่อมาค่ะ โซ่7 1 2 3 4 5 6 7ลงช่องถัดมานะคะทำ x หรือคอทอลงช่องถัดมา โซ่7 1 2 3 4 5 6 7ลงช่องถัดมาค่ะ ทำ x หรือคอทอลงช่องถัดมา โซ่7 1 2 3 4 5 6 7ลงช่องถัดมานะคะ เมื่อโซ่7ได้1ช่อง2ช่อง3ช่องช่องที่4จะเป็นโซ่15 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ลงมานี่ นะคะเมื่อโซ่15แล้วต่อไปก็ โซ่7 ลงช่องนี้ นะคะ มาดูลักษณะของงานแถวนี้เป็นแถวสุดท้ายนะ ลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้ ถักวนมานะคะเราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถว หลังจากที่เราถักวนมานะคะเราจะจบแถวนี้ด้วยโซ่7 1 2 3 4 5 6 7ลงช่องถัดมาก็คือช่องนี้ นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วจะเห็นว่ามันห่างใช่ไหม ไม่ต้องทำอะไรนะแทงลงมานี้ พันขึ้นมาให้ได้แบบนี้แล้วก็ดึงออกไป โซ่หนึ่งล็อกมันไว้ นะคะจะเห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้ ตัดซ่อนด้ายให้เรียบร้อย มาดูลักษณะงานที่ได้ นะคะ ก็จะได้โซ่15แล้วก็โซ่7 1 2 3โซ่15โซ่7 1 2 3เอาใหม่เอาใหม่โซ่15โซ่7 1 2 3โซ่15โซ่7 1 2 3โซ่15โซ่7 1 2 3แล้วก็โซ่15นะคะมันก็จะลงตัวพอดี ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับลายนี้นะคะเราก็จะได้ลายแบบนี้ นะคะ ไหมที่ครูใช้ในการสาธิตนะคะจะเป็นไหมพรม ขนาด5พายนะคะลักษณะของไหมมันก็จะเป็นมีสลับ อ่อนแก่ในนี้นะคะ ถ้าใครสนใจไหมพรม แบบนี้นะคะครูจะ ส่งสไลด์ไหมพรมให้ดูเนาะหลังคลิปนะคะเผื่อถ้าใครสนใจอยากจะได้นะคะสามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางที่ติดต่อที่ให้ไว้นะคะตามช่องทางที่ ช่องทางในการติดต่อที่ให้ไว้เนาะ นะคะลักษณะของหลอกของลายก็จะเป็นแบบนี้เนาะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะขอบคุณค่ะ